กรณีตำรวจนะครับตั้งด่านตรวจ ตั้งจุดตรวจหรือตั้งจุดสกัดนะครับ ประชาชนนะครับหรือนักรบด่านเถื่อนเนี่ยนะครับสามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของตำรวจได้หรือไม่ นะครับ นักรบด่านเถื่อนหรือประชาชนเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจสอบขอดูเอกสารต่างๆจากด่านตรวจได้หรือไม่ นะครับวันนี้จะขออธิบายหลักกฎหมายมหาชนนะครับหลักกฎหมายมหาชนว่าทำได้หรือทำไม่ได้นะครับตามหลักกฎหมายมหาชนนั้นนะครับตามหลักกฎหมาย นั้นนั้นนะครับการที่ ประชาชนหรือนักรบด่านเถื่อนเนี่ยจะมาตรวจสอบการทำงานหรือว่ามาตรวจเอกสารนั่นเอกสารนี่ในด่านตรวจนั้นนะครับในหลักกฎหมายมหาชนแล้วนั้น นะครับประชาชนไม่มีอำนาจที่จะมาตรวจสอบนะครับไม่มีอำนาจที่จะมาตรวจสอบเพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจนะครับ ประชาชนหรือนักรบด่านเถื่อนที่เราดูกันเนี้ยมาตรวจสอบได้ นะครับ การที่ ประชาชนจะมาตรวจสอบหรือว่า จะมาดูนะครับจะมาดูการทำงานของตำรวจว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นั้นนะครับจะต้องผ่านองค์กรนะครับจะต้องผ่านองค์กรนะครับเช่น รู้สึกว่าจุดตรวจนี้ด่านนี้นะครับกระทำผิดกฎหมายบ่อยหรือว่าได้รับการร้องเรียนนะครับจะต้องนะครับ ไปร้องเรียนต่อองค์กรนะครับที่มีอำนาจ นะครับองค์กรที่มีอำนาจ นะครับองค์กรไหนก็ได้ที่มีอำนาจนะครับทั้งตำรวจทั้งองค์กรปปชปปท หรือ องค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาหรือองค์กรไหนก็ได้นะครับที่มีอำนาจตรวจสอบนะครับต้องผ่านองค์กรนี้นะครับถึงจะมาองค์กรต่างๆถึงจะมาตรวจสอบอะไรต่างๆได้นะครับแต่กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจโดยตรงนะฮะให้กับประชาชนหรือนักรบด่านเถื่อนที่จะไปตรวจสอบด่านนะครับหรือไปรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับเพื่อประโยชน์ของชุมชนอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตนเองดังนั้นประชาชนไม่สามารถที่ตรวจสอบได้ครับดังนั้นเจ้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะ ไม่ให้ดูนะครับไม่ให้ดู ไม่ไม่ให้ดูได้หรือบางครั้งหากไปรบกวนจริงก็อาจจะตั้งข้อหา ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับดังนั้นก็ฝากนะครับพี่น้องประชาชนหรือนักรบด่านเถื่อนได้เข้าใจในหลักกฎหมายตัวนี้ด้วยนะครับวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากเพจกฎหมายไฮเฮพันตำรวจโทแดน ใจหาญครับสวัสดีครับ